บันนะครับตอนนี้เนี่ยปรากฏการณ์เอลนีโญที่มีคำเตือนว่าจะรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับจะทำให้เกิดความแห้งแล้ง
ครับ
นอกจากจะไปกระทบกับพื้นที่ภาคการเกษตรแล้วนะครับก็จะไปกระทบกับภาคอุตสาหกรรมการผลิตด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.เขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือและมั่นใจนะครับว่านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำหลักเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยมีเพียงพอและยังมีการเตรียมสำรองแหล่งน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ โดยผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับก็คือทางคุณวีริศ อมรบาลผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.ได้บอกนะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางกนอ.ได้เรียกประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกและพบว่าปริมาณน้ำนะครับในอ่างเก็บน้ำนะรวมกัน 164.94 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือเกือบ 60% เมื่อเทียบกับการใช้น้ำของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่มาบตาพุด ที่คาดหวังว่าทั้งปีนะครับจะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ 84 ล้านลูกบาศก์เมตรถือว่ายังสามารถบริหารจัดการได้แบบไม่สะดุดน้ำในอ่างมีปริมาณที่เพียงพอเพราะว่าที่ผ่านมามีฝนตกอยู่บ่อยครั้งด้วย ส่วนข้อกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านผู้ให้บริการจ่ายน้ำดิบจากบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนหรือว่า East Water เป็นบริษัทวงสยามก่อสร้างที่จนถึงขณะนี้การวางท่อส่งน้ำนะเพื่อที่จะจ่ายน้ำดิบในพื้นที่ทับซ้อนยังคงไม่แล้วเสร็จ ทางคุณวีริศเองก็มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดโดยกนอ.ก็มีการสำรองน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆเอาไว้แล้วด้วยรวมทั้งทำสัญญาซื้อน้ำดิบจากภาคเอกชนเพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการน้ำในภาคอุตสาหกรรมด้วยยืนยันนะครับว่าไม่มีปัญหาการจ่ายน้ำในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอย่างแน่นอนครับ